ลูกงอแงหงุดหงิดมากขึ้น มีน้ำลายไหลเยิ้ม กินนมน้อยลง นอนหลับไม่สนิท นอนหลับอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาร้องไห้ เกิดจากสาเหตุอะไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ สำหรับคุณแม่ที่มีลูกอายุอยู่ในช่วงวัย สามถึงสี่ เดือนขึ้นไป บางครั้งจะประสบปัญหา ลูกอยู่ดีๆก็งอแงมากขึ้น นอนหลับไม่สนิท บางครั้งหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล มีน้ำลายไหลเยิ้มจนบางคนก็เกิดผื่นที่รอบปาก กินนมน้อยลง คุณพ่อคุณแม่ก็เกิดความกังวลใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วจะแก้ได้อย่างไร หนึ่งในสาเหตุที่เจออาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับลูกน้อย บ่อยครั้งนะคะ ก็เรื่องของอาการฟันจะขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลจะมาบอกถึงอาการฟันขึ้นของลูกน้อย ช่วงอายุที่ลูกน้อยฟันจะขึ้น สาเหตุที่ฟันลูกขึ้นช้า รวมถึงวิธีอาการบรรเทาอาการฟันขึ้นของลูกน้อยให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆจากพี่กัลนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์และหลังคลอด สามารถถามพี่กัลได้เลยนะคะ ในช่องทาง YouTube นี้พี่กัลนมแม่สอนแม่และเด็ก หรือทางแฟนเพจแอดพี่กัลนมแม่ค่ะ ในลูกน้อยหรือทารกนั้นจะมีฟันน้ำนมซี่แรกก็คือฟันตัดซี่หน้านะคะ จะเริ่มขึ้นเมื่ออายุ สามถึงสี่ เดือน แต่โดยประมาณก็จะขึ้นกันที่อายุ หก เดือน จนถึงอายุ หนึ่ง ปี หรือบางคนก็อาจจะขึ้นช้ากว่า หนึ่ง ปี โดยฟันน้ำนมหรือฟันชุดแรกนี้จะค่อยๆทยอยขึ้นจนครบ ยี่สิบ ซี่เมื่อลูกอายุ สาม ปี อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าฟันลูกจะขึ้นในช่วงอายุเท่าไหร่ ทารกบางคนที่พี่กัลเคยเจอก็เกิดมาพร้อมกับฟันหนึ่งซี่คู่หน้านะคะ หรือบางคนฟันขึ้นหลังจากหนึ่งขวบไปแล้วก็มีค่ะ ไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติใดๆ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูกฟันขึ้นช้า หรือฟันขึ้นผิดปกติ มักมีสาเหตุจากฟันอีกซี่ขวางทางฟันที่กำลังจะขึ้น มีพื้นที่ระหว่างขากรรไกรไม่พอที่จะให้ฟันอีกซี่ขึ้นมาได้ หรือฟันอัดแน่นเกินไปจนไม่มีพื้นที่ให้ฟันอีกซี่ขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าการที่ฟันขึ้นช้าหรือว่าฟันเกฟันขึ้นผิดปกตินั้นยังส่วนเกี่ยวกับความผิดปกติแต่กำเนิดของขากรรไกรหรือว่าเพดานปาก เช่นเด็กที่มีปัญหาเรื่องของเพดานโหว่ค่ะ ซึ่งคำแนะนำนะคือถ้าลูกของคุณแม่อายุหนึ่งขวบหรือสิบสองเดือนแล้วฟันไม่ขึ้น แนะนำให้พาลูกไปปรึกษาทันตแพทย์ค่ะ เมื่อลูกน้อยฟันจะขึ้น จะมีอาการอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ อาการไม่สบายหรืออาการเปลี่ยนแปลงของลูกน้อย ในช่วงก่อนฟันจะขึ้นนั้นจะมีอาการอยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ หรือบางคนโชคดีก็จะมีอาการแค่ สามถึงสี่ วันค่ะ ฟันขึ้นเรียบร้อย อาการเหล่านี้ก็จะหายไป ซึ่งอาการจะแสดงมากในช่วงฟันซี่แรกจะขึ้น และช่วงฟันกรามจะขึ้น ฟันซี่แรกนะคะ ก็จะมีอาการตั้งแต่อายุ สาม เดือนขึ้นไป และฟันกรามซี่แรกนั้นก็อยู่ในช่วงอายุ หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือนจนถึง สอง ปีค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าลูกมีอาการตามที่พี่กัลจะบอกในช่วงวัยนี้นะคะ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นอาการฟันจะขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะว่าอาการมีอะไรบ้าง อาการที่หนึ่งเลยค่ะ ลูกจะมีน้ำลายไหลเยิ้มค่ะ สังเกตว่าน้ำลายลูกจะไหลมากขึ้น จนบางรายนะคะ จะสังเกตเห็นมีผื่นที่บริเวณรอบปากที่แก้มนะคะ เนื่องจากน้ำลายจะทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวหนัง ข้อที่สองค่ะ ลูกจะกินนมน้อยลง ดูดเต้าน้อยลง ถ้าเด็กกินนมขวดกินนมผงก็จะกินน้อยลง ในบางคนถ้ากินอาหารแล้วก็ก็เบื่ออาหารไม่ค่อยอยากกินอาหาร แต่ก็มีเหมือนกันนะคะ ที่เด็กบางคนเนี่ยจะขอดูดเต้าแม่บ่อยขึ้นมากขึ้นถี่ขึ้น เนื่องจากว่าเด็กไม่สุขสบายค่ะ เขาก็อยากจะดูดเต้าให้บ่อยมากขึ้น อาการที่สามค่ะ ลูกหงุดหงิดหรืองอแงมากขึ้น เนื่องจากปวดเหงือกจากการที่ฟันจะขึ้น อาการที่สี่ คันเหงือกหมั่นเคี้ยวอยากเคี้ยวอยากกัด จะชอบเอามือนะคะ เข้าไปในปากทั้งกำปั้นค่ะ ยัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูดมือตัวเองมั่งกัดมือตัวเองมั่งกัดไหล่แม่มั่งกัดมือแม่มั่ง หรือว่าอะไรที่อยู่ใกล้มือใกล้ปากนะคะ ลูกก็จะเอามากัดค่ะ เช่นของเล่น ตุ๊กตาหมอนข้างนะคะ ผ้าห่ม อาการที่ห้า ตื่นบ่อย นอนยาก หลับไม่สนิท นอนหลับอยู่ดีๆ ก็ตื่นมาร้องไห้ ซึ่งอาการนี้นะคะ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสับสนว่าลูกกินนมไม่อิ่มหรือเปล่า หรือว่านมแม่จากเต้าน้อยลงหรือเปล่า อาการที่หก ลูกมีไข้ตัวลุมๆ ไข้ที่เกิดจากฟันขึ้นนะคะ จะมีไข้สูงไม่เกิน สามสิบแปด องศาค่ะ ถ้าไข้สูงเกิน สามสิบแปด องศา ก็แสดงว่าเป็นไข้จากสาเหตุอื่น หรือมีการอักเสบของเหงือกต้องไปพบแพทย์นะคะ และอาการสุดท้ายในน้องบางคนจะมีเหงือกบวมแดง ซึ่งอาจเกิดจากการที่เหงือกมีการอักเสบ หรือว่าลูกไปกัดของแข็งของเล่นต่างๆทำให้เหงือกบวมแดงนะคะ ถ้าลูกมีไข้สูงเกิน สามสิบแปด องศา ร่วมกับมีการเหงือกบวมแดงมาก ให้คุณแม่พาลูกไปปรึกษาแพทย์ พอคุณพ่อคุณแม่ทราบถึงอาการต่างๆ ที่ลูกฟันจะขึ้นแล้ว คลิปนี้พี่กัลก็ยังจะมาบอกถึงวิธีการบรรเทาอาการให้ลูกน้อยของคุณแม่ เพื่อให้ลูกน้อยปวดเหงือกน้อยลง นอนหลับสนิทมากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และสามารถดูดนมหรือกินอาหารได้ดีขึ้น วิธีการบรรเทาข้อแรกเลยนะคะ หากลูกต้องการความรักความอดอุ่น ช่วงนี้ให้คุณแม่อุ้มลูกกอดลูกให้บ่อยขึ้น เป็นการให้กำลังใจในยามที่เขาไม่สุขสบาย ที่ที่สองนะคะ ถ้าลูกของคุณแม่อยากเคี้ยวอยากกัดอะไรมากขึ้น ให้คุณแม่จัดหายางกัดที่ปลอดภัยสำหรับลูกน้อย และจะให้ดีนะคะ ก็เป็นยางกัดที่สามารถแช่เย็นได้เพื่อให้นำไปแช่เย็นแล้วมาให้ลูกกัดนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ดีขึ้น กรณีที่ลูกกินอาหารแล้ว คุณแม่สามารถหั่นแครอทหรือแตงกวาไปแช่เย็นแล้วให้ลูกนำมากัดได้นะคะ และสามารถนำผลไม้ที่แช่เย็นใส่ใส่ในจุกยางกินผลไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกกัดหรือว่ากินผลไม้ได้ค่ะ วิธีที่สาม กรณีที่ลูกมีน้ำลายไหลเยิ้ม บางครั้งก็จะมีผื่นรอบปากตามที่พี่กัลบอก วิธีป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผื่นแดงรอบปากหรือเกิดการระคายเคืองจากน้ำลาย ให้คุณแม่มันใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเย็นหรือน้ำที่อุณหภูมิปกติ ซับบริเวณรอบปากลูก ใช้คำว่าซับนะคะ เราไม่เช็ดนะคะ เพราะว่าเช็ดจะไปกระตุ้นให้เกิดผื่นมากขึ้น และจะและเราก็จะไม่ใช้น้ำอุ่นนะคะ เพราะน้ำอุ่นก็จะทำให้ผิวรอบปากของลูกแห้ง และเกิดการระคายเคืองได้ง่ายขึ้น การซับนะคะ คือการทำแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ถูแบบนี้หรือว่าเช็ดแบบนี้ ก็จะทำให้ผิวหนังลูกถลอกหรือว่าเกิดการระคายเคืองได้มากขึ้น ในเด็กที่ทานอาหารแล้วอย่าลืมอย่าลืมให้ลูกดื่มน้ำตามหลังทานอาหาร แล้วก็เช็ดปากให้สะอาดหลังทานอาหาร นอกจากนี้คุณแม่อาจจะทาวาสลีนนะคะ ที่รอบปากลูกหรือบริเวณแก้มนะคะ เพื่อลดการระคายเคืองจากน้ำลายของลูกได้ วิธีที่ห้า ถ้าลูกไม่มีอาการเหงือกบวมแดง แนะนำให้คุณแม่นวดเหงือก เพื่อให้ลูกลดอาการปวดเหงือก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณปากของลูก วิธีการนวดนะคะ ให้คุณแม่ใช้นิ้วมือนะคะ ใช้ผ้าอ้อมที่สะอาดหรือว่าผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ พันรอบนิ้วมือแบบนี้ค่ะ แล้วเอาเข้าไปในช่องปาก นอกจากใช้ผ้าพันนิ้วแล้วนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะสามารถใช้ แปรงนวดเหงือกลูกตามรูปนี้นะคะ นวดเหงือกให้ลูกได้นะคะ โดยการถูแบบนี้ค่ะ นี้เป็นปากน้องนะคะ นี่เป็นเหงือกล่าง อันนี้เป็นเหงือกบนนะคะ เราก็นวดแบบนี้ค่ะ ข้างบน ก็หงายนิ้วนวดข้างบนนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ลูกของคุณแม่ปวดเหงือกลดลงค่ะ วิธีที่ห้า กรณีที่ลูกมีไข้หรือว่ามีอาการปวดเหงือกมาก ร้องไห้โยเย คุณแม่สามารถให้ลูกทานยาลดไข้หรือยาพาราได้ กรณีที่มีไข้เกิน สามสิบแปด องศา และมีเหงือกบวมแดงมาก แนะนำให้ไปพบแพทย์ วิธีที่หก อย่าลืมทำความสะอาดช่องปากของลูกหลังทานอาหาร ในกรณีที่ลูกทานอาหารแล้วเพื่อลดการอักเสบของเหงือกและวิธีที่แปด กรณีที่ลูกของคุณแม่กินนมน้อยลงหรือดูดเต้าน้อยลง แนะนำให้คุณแม่ถ้าให้นมขวดก็ให้นมน้อยลงต่อครั้งน้อยลงแต่ถี่ขึ้นบ่อยขึ้น ดูดเต้าก็ให้ดูดเต้าเต้าบ่อยขึ้น หรือว่าให้ดูดเต้าตอนที่ลูกเคิมๆค่ะ เพื่อให้ลูกได้น้ำนมอย่างเพียงพอ กรณีที่น้องทานอาหารแล้วก็ให้คุณแม่ปรับสภาพอาหารกลืนง่ายขึ้นเคี้ยวง่ายขึ้น หรือไม่ต้องเคี้ยวนะคะ ลูกก็จะได้กินอาหารได้มากขึ้นสำหรับอาการอื่นบางอาการที่คุณพ่อคุณแม่อาจคิดว่าเกิดจากอาการฟันขึ้นหรือคุณปู่คุณย่า บอกว่าเกิดจากอาการฟันขึ้นก็คือการท้องเสียอาการผื่นผ้าอ้อม อาการปัสสาวะที่เปลี่ยนแปลงไป อาการไข้สูง อาการผื่นคันตามตัว อาการเหล่านี้พี่กัลบอกก่อนเลยนะคะ ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าทางการแพทย์ยังไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอาการที่สัมพันธ์เกี่ยวกับอาการของฟันขึ้นค่ะ ถ้าลูกมีอาการดังกล่าวนี้นะคะ ให้ลูกนำลูกไปพบหมอนะคะ เพราะว่าลูกอาจจะมีการการติดเชื้อหรือว่ามีอาการแพ้อาหารที่รับประทานค่ะ สำหรับวิธีอาการบรรเทาอาการเจ็บเหงือกหรือว่าปวดเหงือกของลูกเมื่อฟันจะขึ้น มีหนึ่งในวิธีนะคะ ที่พี่กัลเจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เรื่องของการใช้เจลบรรเทาอาการ ปวดเหงือกค่ะ ซึ่งเจลนี้นะคะจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลของแอลกอฮอล์แล้วก็ยาชาค่ะ ซึ่งจากการศึกษาของพี่กัลนะคะ พบว่ามีข้อมูลจากสมาคมทันตกรรมประเทศอังกฤษนะคะ แนะนำว่าไม่ให้ใช้ เจลบรรเทาอาการปวดเหงือกของลูก ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นค่ะ พี่กัลก็ไม่แนะนำให้ใช้ ถ้าจะใช้นะคะ ควรไปปรึกษาทันตแพทย์ให้ทันตแพทย์เป็นคนจ่าย เจลลดการปวดเหงือกนี้ให้ลูกเพื่อจะได้ปลอดภัยต่อลูกน้อย อีกอย่างนะคะ การที่ลูกน้อยฟันจะขึ้นนั้นเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ ไม่เป็นอันตราย และเราก็จะผ่านมันไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อดทนและรับมือตามวิธีการบรรเทาอาการที่พี่กัลบอกไปข้างต้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เจลลดอาการปวดเหงือก ซึ่งจะทำให้ลูกเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะกับอาการฟันขึ้นของลูกน้อย ช่วงอายุที่ลูกน้อยฟันจะขึ้น รวมถึงวิธีบรรเทาอาการปวดเหงือกของลูกหวังว่านะคะ ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังประสบปัญหาลูกมีอาการดังกล่าวที่พี่กัลบอกมานั้น จะสามารถรับมือแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ